สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาดูคอกวัวครับ เรียบร้อยครับผม คอกวัว นี่ยุ้งก็ย้ายมาจากในบ้านนะครับ มาไว้ที่นา คอกวัว ตอนนี้ก็ออกลูกแล้วหนึ่งตัว ชื่ออะไรนี่ ตั้งชื่อยังฮะ ตั้งชื่อยัง อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่า ตัวผู้นะครับผม จะตัวผู้นะ นี่คือตัวแม่ ตัวแม่ก็จะหวงลูกหน่อยนะ แต่ว่ามันอยู่ในคอกนี่เราก็ มันจะเชื่องอยู่ ไม่ไปอยู่ในคอกนะ อีกตัว ส่วนตัวนี้ก็อีกตัวครับนี่ ตัวนี้ก็ท้องนะครับ น่าจะคลอดประมาณเดือนสิงหานะครับ อีกสองตัวตามกำหนดการครับผม ด้านหลังก็จะเป็นสระนะครับ น้ำใสนะครับ มา มา นี่ครับ มันจะเป็นสระน้ำนะครับ ตอนนั้นนี่สูบออกหมดแล้วนะครับ นี่ฝนตกมา 2-3 วันนี่ น้ำเกือบเต็มนะครับ แล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ดูดน้ำใส่เข้ามาเพิ่มนะครับ น้ำบาดาล บรรยากาศที่ไร่นะครับผม บรรยากาศดีมากครับ ข้างๆ เขาก็ทำนากันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไร่ตัวเองก็กำลังลงนะครับ ใช้แบบปั่นนะครับ ยังไง ตัวเมีย โอ้ ตัวผู้ไหม ดูยังไงอะ อ๋อ ดูไปแล้วน่าจะตัวผู้นะครับผม <laughs> หยอก หยอกมันเล่น นี่ นี่ครับ อันนี้ซื้อมาสามตัว 100,000 นะครับผม สามตัว 100,000 ตัว โอเคครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ให้ท่านผู้ชมชมเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ